ค่ะ ต่อไปเราจะทำชาเขียวนะคะ วิธีการทำชาเขียวง่ายๆเลยค่ะ 5 ช้อนนะคะ แล้วก็น้ำร้อน 1 ออน น้ำเย็น 2 ออน เหมือนเดิมนะคะ ทุกสูตรจะทำวิธีการเหมือนกัน ชาเขียวตัวนี้ จะเป็นชาเขียวพิเศษไม่เหมือนทั่วไปนะคะ เพราะว่าจะมีกลิ่นชาเขียวหอมมากๆเลยค่ะ เป็นไม่ใช่ชาใส่สีเขียวธรรมดาทั่วไปเหมือนในท้องตลาดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราจะเติมน้ำเย็นแล้วนะคะ ต่อมาเราจะเติมนมสดครึ่งออนนะคะ เพื่อเพิ่มความมันนิดนึงค่ะ แล้วก็ถ้าต้องการกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นนะคะ เราสามารถใส่ตัวชาเขียวกรีนทีค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มกลิ่นหอมของตัวเครื่องดื่มได้นะคะ นั้นเห็นไหมสีชาเขียวน่ารับประทานมากเลยนะคะ สามารถที่จะเอาตัวชาเขียวทานคู่กับตัวพุดดิ้งได้นะคะ ก็จะเป็นเมนูนี้จะเป็นเมนูชาเขียวพุดดิ้งนะคะ หรือเราจะสามารถที่จะบีบวิปปิ้งครีม ประดับตกแต่งบนเครื่องดื่มแก้วนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ อาจจะราดบัตเตอร์สกอต นะคะ เพื่อประดับตกแต่งตัววิปปิ้งครีมได้เลยนะคะ
อร่อยมากค่ะ